สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Thitapa Channel นะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยเนอะคลิปวิดีโอไอไม่ได้ทำมาประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ไออยู่ที่บ้านเนอะก็ จะเรียกว่ากักตัวมันก็ถูกแหละก็คืออยู่บ้านให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ปาไป อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ก็ ไอตอนนี้ยังอยู่ที่เบิร์นนะคะ อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ ก็ตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็สั่งก็คือหมายถึงว่ามีแบบว่ามันก็ไม่เชิงล็อกดาวน์หรอกก็คือปิดนะคะ ก็คือมีทั้งปิดชายแดนนะระหว่างแบบตรงอิตาลีเยอรมันฝรั่งเศสเนอะเพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันเป็น ประเทศนะคะที่อยู่ตรงใจกลางของยุโรปเนอะก็ปิดมาได้สักพักแล้วค่ะตั้งแต่วันที่ 18 มีนาเนอะแล้วก็โรงเรียนทุกๆอย่างก็คือปิดยาวไปเลยจนถึงวันที่ 19 เมษายนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะก็คือเด็กนักเรียนก็คืออยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าคนไหนที่ทำงานโฮมออฟฟิศได้ก็ทำเนอะแล้วก็ อย่างที่บอกคือเด็กอยู่ที่บ้านแต่ก็มีการบ้านนะ ซึ่งครูที่นี่เขาก็ขยันมาก คือเขาจะเอาการบ้านอะไปส่งตามตู้โพสต์ของนักเรียนคือตู้ไปรษณีย์ของนักเรียนนะคะ ในคลาสนั้นๆนะแล้วนักเรียนก็จะได้ เป็นแบบหนังสือหรือว่าพวกการเรียนการสอนหรือการบ้านนะคะ มาเป็นปึงๆนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องช่วยเหลือคุณครูไปนะคะ เพราะว่านักเรียนเรียนที่บ้านเนอะ แล้วก็อีกอย่างบางคนก็แบบว่าอาจจะส่งการบ้านทางอีเมล หรือว่าถ้าการบ้านอันไหนไม่เข้าใจก็สามารถโทรหาคุณครูนะคะ หรือวิดีโอคอลหาคุณครูได้ ซึ่งระบบการเรียนก็ของสวิสก็จะเป็นแบบนี้เนอะซึ่งเชื่อว่าในยุโรปเนี่ยก็เป็นคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะหยุดอยู่บ้านเนอะก็คือไม่ออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะออกไปข้างนอกได้ตอนนี้ก็คือคล้ายๆกับที่ทุกประเทศแหละค่ะก็คือถ้าใครจะออกไปซื้อของไปร้านขายยานะคะ หรือว่าคนที่ยังจะต้องทำงาน คือไม่สามารถทำงานที่บ้านได้ต้องออกไปทำงานข้างนอก อันนั้นทางรัฐเนี่ยเขาก็อนุญาตนะคะให้ออกไป ซึ่งรถการเดินทางก็คือยังเดินปกติ รถบัส รถราง หรือว่ารถไฟเนี่ยก็ยังให้บริการปกตินะคะ แต่ว่าคนก็บางตาไปเยอะเนอะ ก็ พูดมาเยอะมากเลย แต่ว่าก็อยากอัปเดตให้เพื่อนๆรู้ว่าตอนนี้ก็คืออยู่บ้านนะคะ ก็เห็นหน้าตานี้ก็คือหน้าสด <laughs> อยู่บ้าน ออกแล้วจะอัปเดตอะไรอ๋อแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย รถ ขนส่งก็คือรถบัสรถรางอะไรเงี้ยเขาก็จะวิ่งไม่ถี่นะคะ ก็คือจะวิ่งหมายถึงว่าเว้นระยะการวิ่งนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ นอกเหนือจากนั้นคือคนไหนที่ควรที่จะอยู่บ้านมากที่สุดนะทางรัฐบาลของสวิสก็แนะนำว่าให้ผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยควรที่จะอยู่บ้านนะคะไม่ออกไปแต่ว่าคนที่อนุญาตให้ออกไปนะคะไอก็ได้กล่าวข้างต้นแล้วแล้วก็ คนที่อนุญาตให้ออกไปอีกก็คือคนที่สมมติมีน้องหมานะคะที่ต้องออกไป จูงแบบพาน้องไป ปลดปล่อยทุกข์นะหรือว่าคนที่ยังออกกำลังกายไปวิ่งเนี่ยก็ไอก็ยังเห็นอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้กฎหมายของสวิสก็คือว่าห้ามออกไปชุมนุมกันเกิน5คน นะคะไม่ต้องชุมนุมก็ได้คือเดินออกไปห้ามเกิน5คนถ้าเกิน5คนแล้วตำรวจเห็นเนี่ยคือตอนนี้ตำรวจเนี่ยก็จะวิ่งทั่วเมืองเลยถ้าตำรวจเห็น ก็จะโดนปรับนะคะในราคา100แฟรงค์100สวิสฟรังก์ก็น่าจะประมาณ 3,000 กว่าบาทเนอะ ก็คือตอนนี้ก็คือไม่เห็นใครเกาะกลุ่มแล้วนะคะก็จะมีแค่แบบออกไปซื้อของไปคนเดียวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยออกไปแต่ว่าที่รัฐบาลสวิสเน้นย้ำมากที่สุดนั่นก็คือคนแก่นะคะไม่ควรที่จะออกไปนอกบ้านโดยเฉพาะคนที่มีอายุตั้งแต่65ปีขึ้นไปก็จะมีบางรัฐที่ถือว่า ไม้ตายเลยคือที่รู้สึกว่าจะเป็นที่เมืองอูรีซึ่งเมืองนั้นเนี่ยเป็นเมืองที่คนผู้สูงอายุเนี่ยเยอะมากจนอุ๊ย <laughs> ขอโทษค่ะจนแบบว่า คนที่เมืองนั้นเนี่ยคือเขาถึงกับประกาศแบบสั่งห้ามเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่า ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เป็นผู้สูงอายุ นะคะหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะก็จะมีโอกาสซึ่งตอนนี้ตัวเลขก็อยู่ที่ประมาณ ที่สวิสนะคะวันนี้ที่ไอดูก็ประมาณ14,000 เดี๋ยวไอจะขึ้นชาร์ตไว้ให้ นะคะแล้วก็เสียชีวิตประมาณ300ซึ่งเราจะบอกว่าคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่อะก็คือคนที่อายุมากนั่นเองนะคะในแบบว่าจากดูจากเปอร์เซ็นต์กราฟหรืออะไรเงี้ย นะก็ตอนนี้ก็ถามว่าตื่นตระหนกไหมก็ตอนแรกอะคือตื่นตระหนกมากนะคะแล้วก็กลัวคิดว่าเอ๊ะเราจะติดแล้วหรือยังแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามเสพข่าวให้น้อยลงนะคะไม่ใช่ว่าเราแบบว่าเมินเฉยหรือเพิกเฉยกับข่าวนะคือเราก็เสพในสิ่งที่มันจำเป็นอย่างเช่นถ้ารัฐบาลที่นี่ประกาศอะไรเราก็ทำตามนะคะแต่ว่าเราก็ต้องมีสติด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยไอสอนเปียโนใช่ไหมคะไอเป็นครูเปียโนที่นี่ก็นักเรียนก็ลากันเยอะนะเพราะว่าเวลาสอนเปียโนนะมันต้องแบบนั่งใกล้ๆเนอะตัวต่อตัวตอนนี้ไอก็เลยคิดค้นว่าไอจะสอนเปียโนนะคะแบบ คอร์สออนไลน์เนอะก็คือสามารถเรียนออนไลน์นะคะ โดยการที่ไอใช้โปรแกรมของ Zoom โปรแกรม Zoom นะคะ ก็ตอนนี้ติดต่อนักเรียนไปแล้วนะคะ1คนก็จะลองสอนแบบออนไลน์ก็คือ สอนแบบว่าดูหน้ากันเนอะจากกล้อง แล้วก็ไอก็จะทำกล้องหลายๆมุมเนอะให้กล้องเห็นมือที่ไอสอนด้วย แล้วก็ เห็นหน้าด้วยนะคะ ก็จะลองกับผู้ใหญ่ก่อน ถ้า work ก็จะลองถามเด็กคนอื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำอะไรต่อดีกักตัว ซึ่งคลิปนี้ก็คือไอก็พาแบบมาอัปเดตชีวิตไอด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ว่ากักตัวที่สวิตนี่มันยากไหมมันก็ไม่ยากหรอก เพราะว่าถ้าอากาศดีมันก็ไม่ยาก <laughs> ก็เราก็รอลุ้นนะว่าให้อากาศเนี่ยมันไม่หนาวจนเกินไปนะคะ เพราะว่าคิดว่าอาทิตย์หน้าอากาศที่สวิสเนี่ยก็จะเริ่มอุ่นขึ้น ก็จะอยู่ที่ มากสุดคือ 16 ถึง 18 องศา แต่ถ้าตอนกลางคืนมันก็จะประมาณแบบ ลดลงมาเยอะอยู่นะคะ ซึ่งตอนเมื่อคืนน่ะรู้สึกจะ-4ซึ่งมันเป็นอากาศที่ พี่ๆโควิดเนี่ยเขาชอบมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็พยายามภาวนาให้แดดมันมาเรื่อยๆเนอะมันก็จะได้แบบลดการติดเชื้อ ไม่ได้ลดการติดเชื้อหรอกหมายถึงว่ามันอุ่นใจอะถ้าแบบอากาศมันอุ่นอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเชื้อโรคก็น่าจะสลายไปไวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เดี๋ยวไอจะพามาดูว่า ไอตุนอะไรไปบ้าง <laughs> ซึ่งทุกคลิปทุกคนบอกตุนอะไรไปบ้าง แต่ของไอเนี่ยจะเน้นตุนพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรพวกที่ทำความสะอาดเนอะแบบอย่างเช่นน้ำยาซักผ้าอะไรเงี้ยไอก็ใช้พวกแบบน้ำยาซักผ้าคือตอนนั้นอะ ตื่นตระหนกก่อนรัฐบาล ตื่นตระหนกของไอหมายความว่ามีสติแล้วก็สั่งซื้อพวกแบบไอที่มันทำความสะอาดเนอะพวกเจลล้างมืออะไรพวกฆ่าเชื้อโรคพวกแบบที่เช็ด เวลาเราไปนั่งที่ต่างๆเนี่ยไอจะตื่นก่อน รัฐบาลประกาศ เพราะฉะนั้นไอก็จะ สั่ง แต่ถามว่าไอสั่งเนี่ยไอไม่ได้สั่งมาเยอะไอก็สั่งแล้วก็เผื่อคนอื่น หมายถึงว่าเราไม่ได้สั่งเฉพาะ หมายถึงเพียงพอสำหรับเรานะ ก็คือไอก็มีสั่งพวกไอเนี่ยผงซักฟอก เดตตอลนะคะ เป็นน้ำยาซักผ้าเนอะแล้วก็พวกที่ฉีดแบบพวกเดตตอลนะฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยไอก็จะซื้อตรงนั้นมาตุนมากกว่า แล้วก็พวกน้ำยาล้างมือนะ ซึ่งน้ำยาล้างมือที่เนี่ยแบบพวกสบู่ล้างมือเนี่ยขายดีมากนะ ขายดีน่าจะแบบขายดีกว่ากระดาษเช็ดชู่อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวก็จะพาไปตุนแต่อาหารก็คือยังออกไปซื้อได้นะคะ แต่ก็พยายามอย่าออกไปทุกวันก็ถ้าของหมดก็อาทิตย์ละครั้งหรือบางทีที่เนี่ยเขาจะมีแบบว่า สั่งกับพี่คนไทยนะคะ ก็จะมีแบบ Facebook คนไทยที่ขายของมุมธุรกิจคนไทย หรือคนไทยขายของอร่อยในสวิสเนี้ยลองไป search ดูได้ใน Facebook ก็จะมีพ พี่ๆนะคะ ที่เขาจะมาโพสต์อาหารแล้วก็ราคาหรือว่าผักสดผักไทยต่างๆนะ หรือพวกขนมไทยอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีเราแบบว่าเราไม่สามารถทำเองได้เราก็ต้องพึ่งพาพวกพี่ๆเขานะคะ ก็เขาก็จะส่งนะคะ ก็จะมีเสียค่าส่งทางโพสต์เนอะทางไปรษณีย์นิดนึงเนอะแล้วก็เราก็สั่งพี่เขามาได้นะคะ ก็มาส่งถึงบ้านเลย มันก็ถือว่าเราประหยัดแล้วก็ไม่ต้องออกไปเสี่ยงข้างนอกเนอะซึ่งไอก็ใช้วิธีนี้มาสักพักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอะไรบ้างนะคะ ก็ อาหารที่ไอทำเดี๋ยวจะขึ้นให้ก็ <laughs> ทำมาหลายอันแล้วนะคะ ก็กะเพราส่วนใหญ่ก็จะเป็นกะเพราเนอะแล้วก็ไอก็จะซื้อพวกผักไทยนะคะ ผักไทยมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญลืมบอกไปนะคะ ว่าไอเคย ดูวิดีโอของหมอคนจีนเนอะหมอคนจีนท่านหนึ่งเขาเคยเหมือนมีประสบการณ์กับคนที่เป็นผู้ป่วยหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ป่วยแต่อาศัยอยู่ในแบบเมืองที่แบบ ไม่ใช่อู่ฮั่นนะคะแบบว่าอยู่ในจีนเนี่ยแหละ แล้วเขารอดมาได้ คือเหมือนรอดมาได้เพราะเขา ทานวิตามินซี อย่างเช่นไอนี้ไอไปซื้อที่ Apotheke มานะคะ จะเป็นแบบคนของไอเนี่ยจะกินแบบฟู่ เพราะว่าไอเป็นคนกินยาเม็ดไม่เก่ง ก็จะเป็นแบบว่าวิตามินซีเขาบอกอัดไปเลยนะคะ วันละ 1,000 ใช่ 1,000 ตายละ หลักหน่วยหลักอะไรหนูก็ฉลาดฉลาดประมาณ 1,000 มิลลิกรัมประมาณนี้ แต่ว่ามันจะมีแบบว่า สูตรที่เป็นวิตามินซีผสมกับ zinc นะคะ หรือว่าจะใครจะทานเป็นแบบวิตามินซีแบบอย่างนี้ไปเลยก็ได้ แต่นี้อันนี้คือแบบ บวกกับ zinc นะคะ ก็จะเป็นเม็ดฟูมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่ง <laughs> เขารออายดื่มมาตั้งนานแล้วค่ะ ยังไม่ดื่มดื่มนิดนึง นั่นคืออายอัดทุกวันเลยนะคะ ช่วงเนี้ย ช่วงที่แบบว่า คือจริงๆเราก็ไม่อยากกินเยอะเพราะมันก็ไม่ดีกับตับอะเนอะแต่ช่วงเนี้ยถ้าแบบ พึ่งอะไรได้เราก็ทานไปก่อนอัดพวกวิตามินไปอย่างเงี้ยถ้าใครรู้ตัวว่าต้องออกไปข้างนอกหรือไปเจออะไรเงี้ยแล้วก็นะคะไอก็ทานทุกวันแต่เขาแนะนำว่าถ้าทานวิตามินซีอ่ะควรที่จะทานหลังอาหารนะคะ ไม่ควรที่จะทานแบบตอนเช้าแบบท้องว่างเพราะอาจจะทำให้เป็นโรคกระเพาะเนอะเพราะกินมันเหมือนมันมีความโซดาเห็นปะเห็นเม็ดปะ ถ้าเท้าบอกว่าถ้าเราดื่มหลังอาหารเนี่ย เขาพวกอาหารหรืออะไรพวกนี้เขาจะดึงวิตามินมาใช้นะคะ อันนี้ไอไปอ่านมานะ คือถ้าใครเป็นคุณหมอหรือเป็นเภสัชก็ขออภัยด้วยถ้าไอพูดผิด แต่ว่าแต่ก่อนเคยดื่มก่อนอาหารแล้วปวดหมายถึงแสบท้องเพราะมันไปกัดเพราะว่าท้องเราว่างไงใช่ไหมก็เลยตอนหลังก็เลยไป search มาก็เลยเดี๋ยวนี้ไอก็คือทานหลังอาหารนะคะ อาหารเช้าก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าทานแค่วันละเม็ดพอไม่ใช่ไม่ต้องอัด2เม็ดแต่มีคนเคยบอกว่าถ้าใครที่ไม่สบายควรจะกิน2เม็ดนะแต่ไม่ได้กินติดต่อกันอาจจะกินตอนเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้เป็นไม่ได้ป่วยหรืออะไรเงี้ยก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะถือว่าเป็นโดสที่แบบเยอะอยู่นะ 1,000 นะคะก็อันนี้ไอมาแนะนำกัน สิ่งที่สำคัญนะคะอายว่าก็สำคัญรองมาจากอันดับหนึ่งของมาร์คนะคะ ก็คือถุงมือนั่นเองนะคะ อันนี้อายไปซื้อมาสั่งเขามาจาก ร้านขายยานะคะ ก่อนที่อายบอกว่าหมายถึงพัสดุมาส่งถึงบ้านเนี้ยอายก็จะใช้เด็ดตอนี้นะคะ เด็ดตออันนี้เนี่ยมันสั่งได้นะคะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบเหมือนแบบผ้าเปียกอะเนอะแล้วก็เอาไว้เช็ดบนพวกวัสดุเนี้ย แต่เขาบอกแนะนำว่าเด็ดตอไม่ควรใช้กับเสื้อผ้านะคะ จริงๆมันมีแบบขวดเดี๋ยวแป๊บนึง เป็นแบบฉีดนะคะ อุ้ย เขินจังเลยอะไม่ได้ล้างจาน <laughs> ขอโทษ <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ฉีด ซึ่งอันเนี้ยไม่ควรฉีดเสื้อผ้าจริงๆ บางคนเขาใช้ฉีดนะคะ เพราะว่าที่เขาไม่ให้ใช้ฉีดเสื้อผ้า เพราะมันจะทำให้เสื้อผ้าสีอ่อนลงนะคะ เพราะมันเป็นแบบผสมพวกแบบสารพวกแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยเนาะ อันนี้นะควรจะใช้กับพวกพื้นผิวแบบโลหะ หรือว่าฉีดที่นั่งบนเก้าอี้หรืออะไรก็ whatever นะคะ แต่บางทีเนี่ยอายใช้ฉีดจดหมายด้วยนะ เวลาไปรษณีย์มาส่งจดหมายหรือกล่องพัสดุอะเหมือนคนบ้าเลยเนอะก็คือฉีดนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ ถึงจะค่อยๆสัมผัส เพราะอายจะไม่ฉีดแล้วเปิดเลย เพราะว่าอายอ่านข้างหลังเขาบอกว่าควรจะรอ ไว้สัก 15 นาทีนะคะ อันนี้อายฉีดแบงค์ด้วยนะ พวกแบงค์พวกอะไรเงี้ย โอ้ยไอมีหลายอันค่ะ อันนี้คือแบบ <laughs> เรียลมากที่หม้อหุงข้าวซื้อจากเมืองไทย คือไม่อดตายแล้ว เพราะว่าซื้อจากเมืองไทย อันเนี้ยถ้าใครที่ขอนอกเรื่องนิดนึง ถ้าใครที่อยากจะแบบมาต่างประเทศนะคะ ตัวเนี้ยคือเป็นตัวที่แบบตัวเดียวจบ เพราะอะไรหุงข้าวได้ 2 คือสามารถที่จะนึ่งอะไรก็ได้นึ่งผัก หรือเราซื้อพวกแบบซาลาเปามากินเงี้ยอายเพิ่งกินไปเมื่อกี้เนาะซาลาเปาหรือแบบของแบบอย่างเช่น ของแช่แข็งหรือว่าแบบพวกอะไรนะขนมถ้วยอ่ะ เออเนี่ยเอาอุ้ยโทษค่ะ เอามาวางแล้วก็แบบกดแล้วก็จบเลย คือควรจะซื้อมาจากไทยมากนี้หุงข้าวก็ได้นะคะ อ่ะนอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> แต่อันเนี้ยมันคือสำหรับเสื้อผ้าซึ่งอายไปตามล่ามานะคะ ก็คือ ลอง search ใน Google ดูนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นภาษาเยอรมันก็คือ Textil Frische Desinfiziere ก็คือภาษาเยอรมันนะมันจะคล้ายๆภาษาอังกฤษนะคะ พวกที่มันเป็น infiziere คือ desinfizieren ก็คือการทำลายพวกเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆนะคะ อันนี้ Textil ก็คือเป็นพวกที่ใช้กับอาจจะใช้กับโซฟาหรือพื้นผิวที่มันเป็นพวกผ้านะคะ อันนี้ไอไม่แน่ใจว่าไอใช้ถูกหรือเปล่า แต่บางทีเนี่ยไอจะชอบใช้กับพวกเสื้อยักเก็ตเนอะเนี่ย อย่างเช่นเป็นตัวอย่างอันนี้นะคะ คือประตูบ้านไอใช่ไหม คือไอของแบบที่เราคิดว่ามันเป็นตัวเสี่ยง อย่างเช่นรองเท้าอย่างเงี้ย บางคนลืมคิดไปว่ารองเท้าอ่ะควรที่จะทำความสะอาดนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกยักเก็ตหรือถุงมืออะไรพวกเนี้ยไอก็จะใช้ตัวนี้ฉีดนะ ก็คือเป็นตัวที่ใช้กับพวกผ้าหรือพวกแบบ เนอะอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดไปแล้วก็รอทิ้งไว้15นาทีห้ามจับนะแล้วก็ที่สำคัญรู้ป่ะว่าเวลาเราออกไปข้างนอกกุญแจเนี่ยตัวดีเลยกุญแจเราต้องไปเสียบหน้าประตูเนอะถ้าใครที่แบบอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์แบบอายอย่างเงี้ย ก็คืออายก็เสียบไว้ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วอายก็ฉีดด้วย Dettol นี้อะให้เห็นภาพ Dettol เนี้ยฉีดตรงนี้แล้วก็ฉีดพวกตรงสวิตช์หรือว่าฉีดหรือบางคนแบบกลัวว่าไฟจะช็อตหรือเปล่าก็อาจจะฉีดใส่แบบกระดาษทิชชู่แล้วก็ค่อยถูๆแล้วก็ทิ้งไว้อย่าเพิ่งรีบจับใจเย็นๆนะคะแล้วก็พวกรองเท้าเนี่ยอายก็ฉีดคือโซนตรงนี้ของอายเป็นโซนที่นอกบ้านเราไม่ควรที่จะเอารองเท้าเข้าไปข้างในคืออายจะแบ่งโซนนะคะคือโซนที่มันสกปรกเราจะได้จำได้ไงว่าตรงโซนเนี้ยเป็นโซนที่แบบ เราต้องระวังเป็นพิเศษ นะคะก็คือชุดอยู่บ้านชุดอะไรเงี้ยห้ามไปโซนนี้คือไอก็คิดในใจว่าขีดเส้นไว้ตรงนี้แต่ตรงห้องน้ำตรงไหนโอเคมันอาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็พยายามที่แบบจะสไลด์ตัวไปนะคะก็เด็ดตอนนี้ไอก็ฉีดรองเท้าด้วยนิดนึงรองเท้าไม่ได้ฉีดแค่ข้างบนนะคือไอฉีดไปถึงตรงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตรงข้างใต้รองเท้าด้วยนะคะเพราะเราไปเหยียบเราไม่รู้ว่าเราเหยียบอะไรมาซึ่งไอเพิ่งดูข่าวมาเขาบอกว่าที่อิตาลีเป็นหมอท่านหนึ่งอะเขาให้เตือนว่ารองเท้าเนี่ยเป็นตัวดีเลยนะคะที่จะนำพาเชื้อโรคมาเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่ชอบใส่รองเท้าเข้ามาในบ้านบางคนใส่มาถึงแบบห้องนอนเลยนะแล้วก็คือเอาเชื้อโรคค่อยๆแตะๆๆมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นที่บ้านเราเงี้ยก็จะคือถอดไว้ข้างนอกเลยแล้วก็เข้ามาแต่ที่บ้านอายอ่ะข้างนอกมันเป็นห้องอื่นๆเนี่ยคะคือถอดไม่ได้ไงถอดแล้วแบบ มันก็ดูประหลาดไงไอก็เลยต้องเข้ามาถอดข้างในแต่ไอก็แบ่งโซนเอาไว้นะคะกระโปรงกระเป๋าไอก็เช็ดนะคะเวลาออกไปข้างนอกเพราะเราไม่รู้ว่า เราจะโดนอะไรบ้างนะอันนี้ก็คือเป็นตัวเลือกหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะซึ่งร้านขายยาที่นี่เขาก็เริ่มผลิต ที่เหมือนคล้ายๆเจลล้างมือแต่เป็นน้ำนิดนึงนะคะแต่ว่าพวกนี้นะคะเห็นไหมคะ Hände ภาษาอังกฤษก็คือ hand นั่นเองก็คือว่า Hände เนี่ยเป็นพหูพจน์เนอะก็คือมือทั้งสองมือของเรานะคะก็เป็นคล้ายๆเจลเนอะเจลนี่ค่ะเขาก็จะมีส่วนประกอบเขาจะเขียนไว้เลยว่าต้องเป็นเอทานอลนะถ้าเป็นแอลกอฮอล์อีกชนิดหนึ่งไม่สามารถใช้กับผิวหนังได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเอทานอล 96% นะแล้วก็ตามด้วยปลับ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 นะเพราะไอก็ไม่ได้เรียนจบหมอไอก็ไม่สามารถนั่นได้ นะคะก็ระวังอย่าไปโดนตรงแก๊สหรือไฟอันนี้ก็คือ เช็ดมือก็ได้ไม่ได้เช็ดมือดีล้างมือแล้วก็ถูอันนี้แต่เขาแนะนำว่าเวลาล้างพวกแบบว่าไม่ใช่ล้างสิพูดผิดค่ะ พวกเช็ดมืออะพวกคล้ายๆเจลแต่เนี้ยมันเป็นน้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ยต้องใช้เวลาในการถูที่มือนิดนึงคือเราฉีดเราปั๊มปุ๊บแล้วเราก็ถูไว้เนี่ยเขาแนะนำเลยค่ะถูไว้ให้ ครบ30วินาที 30 Sekunden Sekunden ก็เหมือน second นะคะภาษาอังกฤษ30วินาทีถึงจะ ช่วยให้มันฆ่าเชื้อในมือเรานะคะ ไม่ใช่แบบว่า ถูถูถูแล้วน้ำมันยังไม่ระเหยเข้าไปในมือมันยังไม่มันประสิทธิภาพมันจะไม่ได้เท่ากับการที่เราถูจนมือมันแห้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ไอซื้อมาที่ ร้านขายยานะ Apotheke ก็คือภาษาเยอรมันเนี่ยแปลว่าร้านขายยา อ่ะฮะทุกอย่างอันนี้ก็คือ สภาพนะคะ ห้องของไอแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวกัน ทุกคนคิดว่าเธอบ้าไปแล้วหรือเปล่าซื้ออะไร อันนี้ไอซื้อตุนไว้ นะคะ ก็คล้ายๆ Dettol เพราะว่าตอนนี้ Dettol ที่นี่มันขาดตลาดแล้วนะ ก็เลยไปเจออีกเว็บไซต์หนึ่ง ซึ่งเขาเป็นแบบเหมือนขายให้หมอเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ขายให้หมอนะ คือหมายถึงว่าหมอก็เอาไปใช้ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเขามีเพียงพอนะคะ คืออันเนี้ยไอซื้อไว้2อัน นะคะ เอาไว้เช็ดพวกพื้นผิวโต๊ะหรืออะไรเวลาเราออกไปข้างนอกเนอะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ออกหรอก แต่ว่ามันก็จะมี120แผ่นนะคะ หรือว่าเช็ดตามโถแบบว่าหมายถึงว่าเราจะเข้าห้องน้ำเนอะให้มันสะอาดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ที่นั่นเหมือนกันคล้ายๆเดตตอนะคะ ก็คือที่ฉีดไปที่บนพื้นผิวต่างๆนะคะ อันนี้ไอก็ซื้อไว้นะคะ เนี่ยเขาจะมีเขียนบอกไว้เลยเห็นไหมแบคทีเรียเนี่ยก็จะตายใน 5 นาที แต่ว่าถ้าเป็นพวก ไวรัสหรืออะไรเงี้ยไอไม่แน่ใจวีรุสิตหรืออะไรเงี้ย ก็ฉีดแล้วก็รอไว้สัก 30 นาที อันนี้คืออันที่ไอตุนไว้นะคะ แต่อันนี้อันที่ไอตุน แต่ไอก็เนี่ยซื้อแค่นี้ค่ะ ถ้าใครบอกว่าตุนเยอะไปเปล่าก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือ มันไม่มีขายแล้วนะคะ คือเนี่ยแหละคือสิ่งที่อาจจะต้องดำรงชีวิตไปกับสิ่งที่อายตุนอันเนี้ยไว้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเหตุการณ์เนี่ยจะนานเท่าไหร่นะคะ